อีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะทุกคน อีกหนึ่งนาทีสิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้ากลับมากันอีกรอบ ขออนุญาตถอด prop SCIENTIST ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูไม่ชัดนะทุกคน จำรอบที่แล้วได้ไหมผมยังสั้น ประมาณหนึ่ง นี่ผมยังยาวมาไม่ถึงคิ้วเลยทุกคน comeback อีกแล้ว มันไม่ใช่ comeback แล้ววันนี้มันไม่เคยไปไหน TWICE อยู่กับเราตลอดเวลา ตื่นเต้นกันหรือเปล่า ใครตื่นเต้นกันบ้าง เฮ้ย นาฬิกาปลุก <laughs> มาแล้วดิ เฮ้ยเชียร์มาแล้ว Ten มา เอานะทุกคน อืมอู้ชุดปิดตาแป๊บนึง
왜 자꾸 날 연구해? 아인슈 타인 도 아니 고 왜 그렇게 가 려져 사이코 사인도 아 니고 밀고 당기는 게 내 스타일 은 또 아 니고 알아보다 말 거 면 눈에 밟 지 마 좀 제 발.
นี่ก็ โอ้โห บอกเลยว่าเอฟเฟกต์รอบพวกนี้สวยมาก สวยจริงๆโอ้ มีทรงผมแบบมัดมัดขึ้นน้ำมนต์ด้วย สีผมซานะสวยมากแบบ
넌 생각 이 많아
ชมพู
문제야 문제 머릿속만 들여다보면 뭐해
สมาชิกใหม่นะฮะ บู
각자 시간에 땀낼 시간 에
นี่คือฉากอะไร แมงกะพรุนหัวใจเหรอ
Love ain't no science, don't need no license. 머릿속 내고 고민할 수
นายอนถักเปียเว้ย
Don't try to be a genius, why so serious?
โอ้
맘이 가는 대로
สวยไปหมดอีกแล้ว ดูไม่ทันเลยอีกแล้ว
What you waiting for? 그래 뭘 알아
โอ้มินา
그동안 나에 대해 다음 과목은 뭐야? So what's the next class then? 날 연구해봤자 이런 식이
อะไร I love you ตารางธาตุ เป็นตารางธาตุโมโมผมแดงก็คือดี
생각이 많아
เมื่อกี้กูดูทัน จองยอนไม่ได้เต้นปะ อะไรกันสงสัยยังหายไม่ทัน
각자 시간에 땀낼 시간에 Better make a move. Love ain't no science, don't need no
ไอ้ท่อนนั้นคือท่อนอะไรวะ
고민할수록 minus. Don't try to be a genius.
โอ้ซานะสีผมคือ สวยเกินไปปะวะ
맘이 시킨 대로 What you what you waiting for? You got a crush on me. You gonna fall for me.
เฮ้ย ท่อนแรปว่ะ
그래서 이론이 무슨 소용 있어
เหี้ยโคตรเท่
이런
เหมือนมีมเลยอะ
처럼 돌진해 서툰데 멋지네. 거침없이
เฮียยองไอน์สไตน์อ่ะ เหมือนมีมเลยอ่ะ เหมือนมีมที่ผมทำเลยอ่ะ
있는 걸 너 왜 몰라? 답을 몰라 설레였던 걸 너 왜 몰라? 나사 하나 빠진 것처럼
นี่มาแล้ว
딱 하나만 아 는
หึ
바보 된 것처럼 Love ain't no science, need no license. 연구해 about me, about me 충분히 you know about me. Love ain't
เหมือนเปลี่ยนสไตล์ดนตรีตอนที่แบบอย่างนั้นเหรอ
license. 말했잖아 what you what you what you waiting for. Love ain't no science, need no license. 머릿속 말고
ฉากนี้น่ารัก
Minus. Don't try to be a genius. Why so serious?
เสียดายที่จองยอนไม่ได้มาเต้นด้วย
맘이 시킨 대로 What you what you waiting for?
Love is Simple ชุดนี้แม่งโคตรเท่อะไอ้เหี้ยเอ้ย นายอนแม่งโคตร เอฟ บี ไอ <laughs> โคตร เอฟ บี ไอ อ่ะ
What you waiting?
อันนี้คืออะไร Present เชเท่เลิศอะรอดู stage เลยอะปังแน่นอน เลิศรอบั้มสั่งไปแล้วด้วย เป็นอัลบั้มแรกที่ได้สั่ง ดี สวยขอกลับไปดูอีกหนึ่งรอบ ยังไงไปดูด้วยทไว้กดไลค์ เดี๋ยวไปตัดคลิปด้วย เดี๋ยวมา กดไลค์ ดูดิ ยังไม่ทันหายเหินนี้เลยอ่ะ <laughs> บา
Love ain't no
ย อันยอง
Need no license. 연구해 about me, about me 충분히 you know about me.